คืนนั้นกลับจากทำงานดึกมาก เหนื่อยจนแทบจะล้มทั้งยืน สิ่งแรกที่อยากทำคืออาบน้ำให้สบายตัว ห้องน้ำที่คอนโดเก่าของฉันมันแปลก ถึงจะทำความสะอาดบ่อยแค่ไหน ก็ยังรู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ฉันเปิดน้ำอุ่นๆ แล้วยืนใต้ฝักบัว ปล่อยให้น้ำชะล้างความเหนื่อยล้าออกไป แต่ก็รู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง พยายามบอกตัวเองว่าคิดไปเอง คงเป็นเพราะเหนื่อยเกินไป แต่ความรู้สึกมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีลมหายใจอุ่นๆ รดต้นคอ ฉันตัดสินใจหันไปมองในกระจก ภาพที่เห็นทำให้ขนลุกซู่ นอกจากเงาของตัวเองแล้ว ยังมีเงาของใครอีกคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ฉันกรีดร้องสุดเสียง ถอยหลังกรูดชนกำแพง เงาในกระจกหายไป เหลือเพียงเงาของฉัน ฉันรีบเปิดประตูห้องน้ำวิ่งหนีออกมาแทบไม่คิดชีวิต แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ หลังจากวันนั้นทุกครั้งที่มองกระจก ฉันเห็นรอยยิ้มนั้น ยิ้มให้ฉัน รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของฉัน คำถามชวนคิด เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองในกระจก หรือบางทีกระจกอาจจะเห็นเรามากกว่าที่เราเห็นตัวเองเสียอีก